Hello my friends, welcome CoffeeReactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestion from Thailand. This is gonna be a very interesting video. First of all, uh, I have no idea uh, this statue, uh, I don't know which god statue is this. Uh, I have not uh, information, but uh, India criticized <laughs> Thailand for destroying Indian god, god uh, statue, but uh, we understand that it, this is not Indian uh, statue. The translation of the video is Indian Ministry of External Affairs <laughs> humiliated. Invest- <laughs> Investig- <laughs> Investigation reveals it's not a Hindu deity statue. Theologians counter with scathing remarks, exposing Cambodia's inaccuracies. Inaccuracies. Uh, we are gonna watch this video from Thai Direction Institute. This is gonna be a very funny video. I hope um, Indians, Indian, uh, what Indian External Affairs, they should apologize. You you have to apologize, my friends, for criticizing uh, without any solid proofs. You should apologize to Thailand. Uh, let's start the video, my friends.
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย แคลดี ที พลัส เค ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย สึโยอิ
Okay. <laughs>
กระทรวงการต่างประเทศอินเดียหน้าแหกขุดชัดไม่ใช่รูปปั้นเทพฮินดู สะดุ้งซ้ำเจอนักเทววิทยาสวนเจ็บ ขยี้แฉเขมรก๊อปมาใช้มั่วซั่ว จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ค่ะ กระทรวงการต่างประเทศอินเดียมีการออกแถลงการแสดงท่าทีต่อสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชา หลังจากกรณีการรื้อถอนรูปปั้นพระวิษณุแปดกรบริเวณช่องอานม้า
Okay.
ซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้แนวชายแดนจนก่อให้เกิดกระแสความไม่พอใจในหมู่ประชาชนและผู้ศรัทธาฮินดูในหลายประเทศ
Vishnu.
โดยมีการแถลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศอินเดียระบุว่าได้รับการรายงานเกี่ยวกับการทำลายรูปปั้นเทพในฮินดู ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นในระยะหลัง และตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากข้อพิพาทชายแดนไทยและกัมพูชาที่กำลังดำเนินอยู่ พร้อมย้ำว่าเทพเจ้าในฮินดู
But even uh, when they are criticizing, they don't know, they don't say which deity they are talking about. Which deity you are talking about, which god. Th- there is no information, right? There is no name. I think they don't even know which deity they are talking about. <laughs> But okay.
และพุทธศาสนาเป็นที่เคารพสักการะอย่างสูงของประชาชนทั่วทั้งภูมิภาค และถือเป็นมรดกทางอารยธรรมร่วมกัน อินเดียชี้กระทบความรู้สึกผู้ศรัทธาทั่วโลก จากนั้นก็มีเหล่าบรรดาลิ่วล้อในไทยค่ะบางส่วน มีการเอาเรื่องนี้มาโจมตีกองทัพไทยแบบอวดฉลาด อ้างว่ากองทัพไทยทำพลาดให้โดนตำหนิ แต่ล่าสุดค่ะก็ต้องหน้าแหกทั้งลิ่วล้อและกระทรวงการต่างประเทศอินเดียที่ปรีออกมาแถลงแต่ไม่ดูให้ดีเสียก่อน ว่ารูปปั้นนั้นไม่ใช่เทพเจ้าในฮินดู ไม่ใช่พระวิษณุ แต่นั่นคือพระอวโลกิเตศวรซึ่งไม่ใช่เทพเจ้า
Not Vishnu. What? Uh, uh, Avalokiteshvara. Avalokiteshvara, which is not a god.
และไม่เกี่ยวข้องกับฮินดู แต่เป็นพระโพธิสัตว์ชั้นสูงในพระพุทธศาสนา
Oh,
โดยเฉพาะมหายาน
Buddhism.
เพราะพระวิษณุจะต้องมีสี่กรหรือสี่แขน โดยในเพจโฟกกำปันศักดิ์ศัสดีโพสต์ว่าในหนังสือตำนานนครวัดว่าคือรูปพระวิษณุ เนื่องจากพระเจ้าศรีสุริยะวรมันที่สองผู้สร้างนครวัดทรงนับถือพราหมณ์นิกายวิษณุเวทซึ่งสร้างรูปปั้นนี้โดยมุ่งหมายให้เป็นรูปแทนตัวของพระองค์เอง คือพระวิษณุอวตารลงมาปกครองโลก เป็นที่น่ากังขาว่าเหตุใดพระนารายณ์หรือพระวิษณุจึงมีแปดกร เพราะที่ทราบกันนั้นมีเพียงสี่กร แต่การมีแปดกรนั้นบางก็มีการกล่าวกันว่าเป็นองค์อวโลกิเตศวรมากกว่าที่จะเป็นองค์พระนารายณ์
Avalokiteshvara.
ส่วนในภาพที่สามคือเทวรูปพระวิษณุสำริดศิลปะสุโขทัยเดิมประดิษฐานอยู่หอเทวาลัยเกษตรพิมาน ปัจจุบันประดิษฐานภายในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร ซึ่งก็มีสี่กรตามต้นฉบับเป๊ะ ชาวอินเดียที่ฉุนเรื่องนี้จึงควรพุ่งไปฉุน
So uh, this statue is Vishnu, right? This is the real Vishnu deity. Okay. Uh, I'm sorry, I have really not information, so I'm trying to uh, learn and understand the situation in the same time. Okay.
ที่ว่ามาจากไหนอีกสี่แขน แถมโดนเคลมเป็นตราของหน่วยทหารเขมร หลังจากที่ข้อความถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนค่ะเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเสริมว่า หลังจากได้ปรึกษาพราหมณ์ผู้ทรงคุณวุฒิและนักปราชญ์ด้านคัมภีร์ฮินดูแล้ว ได้ข้อสรุปอย่างชัดเจนว่ารูปเคารพที่ถูกทำลายโดยกองทัพไทยนั้นมิได้เป็นเทพเจ้าตามหลักฮินดูแต่อย่างใด หนึ่งในข้อบ่งชี้ที่สำคัญคือหลักไอคอนกราฟิก ลักษณะสัญลักษณ์ของเทวรูปซึ่งกำหนดไว้ในคัมภีร์พระเวทอาคมและศิลปศาสตร์ โดยระบุไว้อย่างชัดเจนว่าเทพเจ้าฮินดูเมื่อทรงถือลูกประคำจะต้องถือไว้ในพระหัตถ์ขวาเท่านั้น
Okay.
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์
Japamala.
ความเป็นมงคล และการปฏิบัติทางจิตวิญญาณที่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามรูปปั้นดังกล่าว กลับแสดงให้เห็นว่าถือลูกประคำไว้ในมือซ้าย ซึ่งขัดต่อหลักคำสอนและตรรกะทางฮินดูโดยสิ้นเชิง
Oh, okay.
จากความไม่สอดคล้องตามหลักคัมภีร์และสัญลักษณ์ดังกล่าว พราหมณ์ผู้ทรงความรู้จึงมีความเห็นตรงกันว่า รูปปั้นนี้ไม่สามารถนับเป็นเทพเจ้าฮินดูได้ การชี้แจงนี้จะทำขึ้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง และเพื่อหลีกเลี่ยงการตีความผิดพลาดหรือความอ่อนไหวในเรื่องนี้โดยไม่จำเป็น และก็มีคนไทยค่ะเข้าไปบอกว่า ตั้งอยู่ในคาสิโนด้วยนะ มงคลดีแท้ ประสาเขมร และก็มีอีกโพสต์ค่ะ ซึ่งโพสต์นี้ถ้าคนไทยได้เห็นต้องมีหลุดกันบ้าง โดยได้มีการเปรียบเทียบตราสัญลักษณ์ของทหารเขมรที่มีการเอามาใช้ว่าหน่วยเทพเจ้าแห่งการเดินป่า ผู้ชำนาญการเดินขึ้นภูเขาจากเขมรต่ำมายังแผ่นดินสูงในฝั่งไทย ขยันเดินเช้าเดินค่ำมีกับดักทุ่นก็ยังขยันเดิน เพราะมีตัวช่วยที่ดีในการเดินค้ำยัน พร้อมกับมีการลงภาพตราสัญลักษณ์ของทหารเขมรที่เห็นได้ชัดเจนว่ามีลักษณะเหมือนกับรูปปั้นมีการถือไม้ค้ำยันพร้อมกับมีการเปรียบเทียบค่ะกับภาพคนที่ถือไม้ค้ำยันเดินป่า ซึ่งดูแล้วก็มีความคล้ายกันจนคิดเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ และล่าสุดค่ะลิ่วล้อที่โจมตีกองทัพไทย และกระทรวงการต่างประเทศอินเดียก็จะต้องหน้าแหกอีกรอบ คราวนี้นักวิชาการด้านเทววิทยามาเอง โดยเมื่อวานนี้ค่ะ
Humiliated. <laughs>
ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนายเทพมนตรีลิมปพยอม นักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์ และนักเทววิทยา ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก เป็นจดหมายเปิดผนึกถึงสถานทูตอินเดียว่า ในฐานะที่ผมมีความเคารพศรัทธาในเทพเจ้าฮินดู และประกอบกิจพิธีกรรมอยู่บ้าง จึงอยากจะกราบเรียนสถานทูตอินเดียให้มีความสบายใจด้วยถ้อยคำง่ายๆ และเพื่อสะท้อนความจริงใจอยู่อย่างหนึ่ง รูปศรีหริวิษณุที่กัมพูชามาประดิษฐานนั้นกระทำผิดศรีหริวิษณุพระองค์นี้จำลองมาจากนครวัดและทรงเป็นบรมวิษณุโลก
Sri Sangha.
เมื่อเป็นเช่นนั้นในทางฮินดูเราย่อมมีศรัทธาในอำนาจบารมีขององค์หริ พระทรงเป็นผู้รักษาความดี ดังเห็นได้จากการอวตารปางต่างๆ ทีนี้ประเด็นของผมก็คือเมื่อดินแดนที่ตั้งขององค์ศรีหริวิษณุอยู่ในประเทศไทย แต่กัมพูชาใช้วิธีการเคลมอ้างสิทธิ์ในดินแดนหรือแผ่นดินที่มิใช่ของตนเองย่อมเป็นการกระทำที่ผิดที่โกหกองค์หริในการกระทำบูชา ถ้าสถานทูตอินเดียจะประณามการกระทำก็สมควรที่จะต้องโทษกัมพูชาไม่ใช่ไทย อย่าลืมว่าองค์หริถือสัจจะที่บริสุทธิ์ ดังเช่นแผ่นดินทั้งสามในอวตารที่ทรงยึดแผ่นดินหิรัญยะกระทำผิด คือไม่ใช่แผ่นดินตัวแต่ไปยื้อแย่งมา ดังนั้นจะมาโทษประเทศไทยไม่ได้ เพราะการที่ทหารไทยได้ล้มรูปเคารพลงนั้น ยอมทำด้วยความเข้าใจเช่นเดียวกับองค์หริที่แผ่นดินอันเป็นที่ตั้งไม่ถูกต้อง นี่คือแรงบันดาลใจจากองค์หริ ทุกวันนี้กัมพูชาได้ย่ำยีองค์พระศิวะด้วยการขนเครื่องศาสตราวุธยุทโธปกรณ์เพื่อหวังเข็นทำลายเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โดยใช้เทวาลัยแห่งองค์พระศิวะ เช่นปราสาทพระวิหารเป็นต้นทำเป็นบังเกอร์ติดตั้งอาวุธซ่องสุมกำลังพล ทั้งๆที่อินเดียคือหนึ่งในเจ็ดชาติสมาชิกองค์กรพระวิหาร ทำไมสถานทูตไม่ประณามการนำเทวาลัยไปเข้าสู่สงคราม หรือนี่คือเกมการเมืองที่นำพระผู้เป็นเจ้ามาเล่นเกม พร้อมกับมีการทิ้งท้ายด้วยความเคารพเทพมนตรีลิมปัพพยอม และล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการโพสต์อีกว่า เทวพุทธะที่ล้มลง การสร้างประติมากรรมเขมรในปัจจุบันจะเอาตามอย่างโบราณไม่ได้
Temontri Limpapiaung.
เพราะผิดไปหมด แม้แต่ตราสัญลักษณ์ทางทหาร แต่ความมุ่งหมายที่จะมิกรวมลักษณะร่วมของฮินดู พุทธ วิษณุบวกพระโพธิสัตว์มีมาก เพราะทั้งสุริยวรมันที่สอง และชัยวรมันที่เจ็ด อันเป็นตัวแทนความเป็นมหาราชสร้างนครวัดนครธม มันหลอมรวมจิตใจชาวเขมรได้ดี การนำเทวรูปองค์นี้มาประดิษฐานที่คาสิโน ก็ใช่ว่าไม่รู้ความหมาย เขมรเองก็เรียนเวทมนต์คาถาอาคมกันเยอะ สงสัยว่าจะเกี่ยวข้องในเนื้อหามหาภารตะ และพยายามที่จะอธิบายอ้างอิงว่าไทยเป็นผู้ทำลายฮินดู เอาจริงๆนะครับ คนไทยกับคนเขมรใครนับถือฮินดูมากกว่ากัน ผมสรุปได้เลยคนไทยนี่แหละ ดังนั้นเรื่องของการรื้อเทวรูปผสมเทวะบวกพุทธจึงเป็นเรื่องไม่แปลก อีกอย่างผ่านพิธีกรรมที่ถูกต้องหรือไม่ อันนี้ก็ต้องไปค้นดูกันต่อตามที่ผมเขียนไปแล้วก่อนหน้านี้ ขอบพระคุณครับ
Okay. So this is the end of the video, my friends. Uh, in this video, there were
จุดชนวนสงคราม
lots of names that I have no information about, so um, I didn't understand <laughs> something, some parts. Uh, but I can understand that uh, Indian uh, officials are uh, accusing Thailand in vain. They are uh, crim- cri- criticizing Thailand without any solid proof. So there is nothing wrong. But India, they criticize Thailand, so they should apologize. You should apologize, India. Indian Ministry of External Affairs. You are humiliated. <laughs> You should do better uh, for the future, in the future. Thank you, Thai Direction Institute YouTube channel, for sharing this video with us. Thank you, my friends, for your suggestions, and thank you for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye-bye.